Pattern การกลับตัวของทองคำนะครับกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ เราควรมีกลยุทธ์รับมือกับมันอย่างไรนะครับ รวมถึงตราสารไหนเนี่ยน่าลงทุนในตอนนี้นะครับ และยังมีอัปเดตเศรษฐกิจโลกด้วยในคลิปนี้นะครับ โดยที่ วันนี้เนี่ยจะมี ผู้จัดการกองทุนระดับโลกเนี่ยออกมาเตือนถึงปัญหา Treasury Bond สหรัฐ และการเกิด Recession เองด้วยนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกันในรายการได้เลยครับผม
ทองลงต่อคิวซื้อไม่ทัน ทองขึ้นต่อคิวขายไม่ไหว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับ แล้วกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับ แล้วก็เจอกับผมอีกครั้งนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับทองคำเองเนี่ยนะครับก็ลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยก็มีการอ่อนค่าช่วยเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ก็อย่างที่เราบอกกันไปนะครับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าช่วงนี้เนี่ยทองคำอาจจะโดนกดดันหนักยิ่งขึ้นนะครับทำให้ภาพรวมในระยะใกล้เนี่ยนะครับทองคำอาจจะยังไม่รีบขึ้นนะครับอาจจะไปขึ้นในช่วงประมาณปลายพฤศจิกนะครับหรือว่าจะเป็นในช่วงของธันวาคมเลยนะครับที่จะมีอีเวนต์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งกลางปีนะครับหรือว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆที่มันมักจะออกมาในช่วงปลายปีเนี่ยนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยมักจะ rebound ในช่วงประมาณปลายปีถึงต้นปีหน้าด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องไปรอในอีเวนต์ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ monetary policy เนาะนะครับหรือว่านโยบายทางการเงินต่างๆที่เฟดออกมาเนี่ยในการดึงเงินกลับเนี่ยนะครับกลับเห็นผลในตลาดค่อนข้างจะช้านะครับแล้วก็ตัวที่ ดึงนะครับเงินเฟ้อให้ลงช้ามากๆเลยเนี่ยนะครับก็เราจะเห็นกันเลยว่ามันอยู่ในช่วงของ อ่าในสินทรัพย์นะครับที่เป็นพลังงานนะครับแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าประเทศที่เผชิญกับปัญหาค่าเงินอ่อนหรือว่าปัญหาต่างๆในภายในประเทศเนี่ยนะครับมักจะเกิดจากพลังงานและอาหารเป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในเรื่องของข่าวเศรษฐกิจโลกนะครับแล้วก็มุมมองแนวโน้มของตราสารต่างๆนะครับรวมถึงบอกว่าเฮ้ยตราสารต่างๆในช่วงระยะสั้นนี้เนี่ยนะครับอาจจะโดนกดดันอาจจะบวกนะครับหรืออาจจะพอเล่นรอบได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเนื้อหาวันนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูในสินทรัพย์ต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับ ในเรื่องของทองคำเองเนี่ยตอนนี้ก็ลงมาหนึ่งหกสองศูนย์ละนะครับในกลยุทธ์ของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มี rebound ไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ take profit เนาะ นะครับก็คือ rebound ไปไม่ถึงจุดเป้านะครับแล้วก็ลงมา cut loss นะครับในช่วงสัปดาห์อ่าแถวๆนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเกมมันก็เล่นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าต้องมองตรงว่า gap ของทองคำเนี่ยนะครับมันก็มีลงอย่างสิ้นสุดนะครับในปีนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนปีอ่าสองพัน สิบเอ็ด สองพันสิบสอง แล้วมันไม่เหมือนปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง แล้วนะครับที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงที่แบบดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วทองเนี่ยลงยาวนะครับตอนนั้นอ่ะมันเกิดอ่า recession เกิดเศรษฐกิจล้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ recovery กลับมาด้วยนโยบายต่างๆเศรษฐกิจเนี่ยมันเติบโตกลับมาอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากๆขนาดนี้นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นเงินเฟ้อที่ดีนะครับมันดีจากเศรษฐกิจเติบโตนะครับไม่ได้ดีจากการอัดฉีดเงินในระบบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกใจนะครับที่ณตอนนั้นเนี่ยทองคำเป็นขาลงนะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อเป็นเงินเฟ้อที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนโยบายต่างๆเนี่ยมันนำไปสู่เศรษฐกิจที่พังขึ้นนะครับไม่ได้เจริญเติบโตมากขึ้นนะครับการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความร้อนแรงนะครับแต่เป็นการที่ไม่รู้จะทำไงละนะครับเอาไม่อยู่ละก็เลยต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ก็มีหลายคนนะครับนักวิชาการนะครับหรือว่าจะเป็นในกลุ่มเฟดเองบางคนเนี่ยนะครับก็ไม่เห็นด้วยกับการขึ้นดอกเบี้ยที่เยอะขนาดนี้นะครับแต่บางคนก็สนับสนุนนะครับแล้วก็ อยากให้ขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตในข่าวเศรษฐกิจโลกกันนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไม่มีตัวเลขน่าสนใจเลยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเรามาดูในสัปดาห์หน้ากันนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวที่เราจะดูเนี่ยก็จะมีตัว จี ดี พี นะครับแล้วก็จะมี Consumer Confidence นะครับ ก็ จี ดี พี เนี่ยนะครับออกมาเนี่ยคาดการไว้ที่เป็น บวก สองจุดศูนย์ นะครับในไตรมาสสามเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับถ้าออกมาแย่ ก็ทองก็อาจจะพุ่งนะครับในระยะสั้นก่อนแต่ตรงนี้เนี่ยผมมองว่า จี ดี พี ตัวนี้เนี่ยอาจจะวัดอะไรมากไม่ได้เท่าไหร่นะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับแล้วก็ ในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีแล้วกันนะครับแต่ว่า มันอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เฟดเขาก็พยายามกดดันในเรื่องของเงินเฟ้อให้ลดลงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ลดเนาะ อ่ะมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อให้นโยบายการเงินเนี่ยมันทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ในสัปดาห์หน้าก็ Consumer Confidence ในวันอังคารนะครับก็คิดผมในมุมผมเองเนี่ยผมไม่เคยคิดว่ามันจะออกมาดีหรอกนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะออกมาแย่นะครับเพราะว่าผม อาจจะไม่ได้มองตลาดว่าตลาดเนี่ยมันควรจะไปอยู่ในทาง bullish นะครับมันอาจจะอยู่ในทางของฝั่ง อ่าหดตัวมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าตอนนี้นโยบายการเงินที่ออกมาในเรื่องของดึงสภาพคล่องเนี่ยมันออกมาเยอะแล้วนะผมมองว่าตลาดเนี่ยน่าจะเริ่มรับรู้กันบ้างแล้วโดยเฉพาะตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกนะครับที่กำลังเผชิญศึกหนักเลยนะครับ ในวันพฤหัสก็ จี ดี พี นะครับรอดูนะครับผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ออกมาถึง สองจุดศูนย์ นะครับ โอเค ก็สัปดาห์หน้าจริงๆแล้วก็ตามแค่วันอังคารกับพฤหัสเนาะนะครับแต่ว่าคิดว่าสองตัวเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่ผลลบต่อทองหรอกนะผมก็ไม่ได้คิดว่าทุกอย่างมันจะดู perfect ต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของ supply chain โลก ในเรื่องของประเทศต่างๆในโลกเนี่ยเขาเกิดปัญหาแล้วนะครับและอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยนะครับมันวิ่งหมุน ไปด้วยกันนะครับ มันไม่มีทางที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยอยู่รอดด้วยตัวเองโดยไม่การไม่มีการส่งออกและนำเข้านะเพราะว่าไม่มีทางที่แต่ประเทศใดประเทศหนึ่งมีทรัพยากรในทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ supply chain มันมีปัญหาเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อการจ้างงานการ ordering ถูกไหมก็คือการสั่งของนะครับหรือว่าการสต็อกสินค้าก็ตามเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะมีปัญหาสืบกันต่อมานะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็จะนำไปสู่การ ปลดการจ้างงานนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดจ้างงานออกมาเนี่ยมันออกมาดีนะนะครับแต่ผมมองว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นการจ้างงานที่เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่แย่ขนาดนี้เนี่ย ในระยะยาวเนี่ย นะผมเชื่อว่าเศรษฐกิจหรือระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจะรับ ความตรึงเครียดนี้ไม่ไหวนะครับโดยเฉพาะหลายประเทศในยุโรปนะเราจะเห็นความตึงเครียดเนี่ยนะครับว่าการประท้วงนะครับตั้งแต่ประท้วงคอนเทนเนอร์นะครับยันมาเป็นประท้วง อุตสาหกรรมโรงกลั่นน้ำมันนะครับคือมันมีประท้วงอะไรแบบนี้เต็มไปหมดนะครับแล้วก็ มันก็จะลุกลามไปมากกว่านี้เรื่อยๆนะครับแต่เราก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับเราก็ต้องภาวนาให้เงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วเนาะนะครับ โอเคในเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจโลกกันบ้างนะครับก็ในประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นร้อนเลยนะครับคุณลิชทรัสนะครับ ก็ประกาศลาออกจากการเป็นนายก รัฐมนตรีของอังกฤษไปที่เรียบร้อยนะครับโดยที่เขาเนี่ยประจำวาระอยู่ประมาณสี่สิบสี่วันนะครับก็เป็นวาระที่สั้นที่สุดที่เคยมีมาในอังกฤษเลย นะครับแล้วก็ก่อนออกเนี่ยนะครับได้ออกมาตรการลดปรับลด ภาษีวงเงินเนี่ยนะครับมูลค่ารวมๆแล้วประมาณ สี่จุดห้า หมื่นล้านปอนด์ ก่อนออกด้วยนะครับแล้วก็ยอมรับในความผิดพลาดในการออกมาตรการนี้นะครับก็ถือว่าเหมือน สุดยอดเหมือนกันนะเหมือนโยนอะไรก้อนใหญ่ๆไว้ให้รัฐบาลชุดหน้ามาบริหารต่อเนาะนะครับก็รอดูต่อไปอังกฤษตอนนี้จริงๆภายในนี่ การเมืองเขาแบบรุนแรงแบบรุนแรงมากนะนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าอังกฤษหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังเผชิญศึกหนักแน่ๆแหละนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโอเคบอริสจอห์นสันออกนะครับ อ่าคุณลิสทรัสขึ้นมาเนี่ยนะครับค่าเงินปอนด์แข็งค่ามีออกนโยบายต่างๆนะทำให้ค่าเงินปอนด์แข็งค่าเนี่ยนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เขาออกไปเหมือนเห็นค่าเงินปอนด์เริ่มกลับมาอ่อนค่านะนะครับแต่ต้องติดตามดูต่อไปเพราะว่าเพิ่งประกาศลาออกไม่นานนี้นะครับน่าจะเมื่อวานนี้นะครับ โอเคนะครับ อังกฤษก็ถือว่าก็ไม่ค่อยดีหรอกท่าทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เรามาดูในเรื่องของญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในเรื่องของ บี โอ เจ นะ Bank of Japan นะครับก็ policy ออกมาบอกว่าเอ้ยในเรื่องของค่าเงินเยนอ่อนเนี่ยเขายังไม่มีนโยบายในการทำอะไรนะครับ นอกจากการแทรกแซงค่าเงินที่เขาประกาศออกไปนะก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งการแทรกแซงค่าเงินที่ออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็กดดันสหรัฐมากพอสมควรเลย เพราะว่าเป็นการที่ทำให้ bond yield เนี่ยนะครับมัน spike ไปแรงมากแล้วแล้วเมื่อ bond yield มัน spike ไปเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อในเรื่องของตลาด Mortgage Backed Security นะครับหรือว่าตลาดบอลสหรัฐเองก็ตามนะครับ มันทำให้ อ่าพอมันมีแต่คนขายเนี่ยนะครับ มันก็ มันภาพรวมของดอลลาร์เนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแหละ อันเนี้ยมันหนึ่งประเด็นอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะต้องตามบอลไปนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับศึกหนักเลยนะครับ กับศึกที่ตัวเองเคยทำยุทธศาสตร์มาตลอดหลาย โอ้ยนานมากนะครับในรอบห้าสิบหกสิบปีนะครับ ในเรื่องของการยึดครองตลาดดอลลาร์นะครับ การที่ทำให้ Treasury เนี่ยเป็นที่ยอมรับของ ประเทศต่างๆในโลก แล้วก็แทรกตัวไปให้ประเทศต่างๆในโลกเนี่ยได้ถือครองเป็นเป็นหลักนะนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยนะครับการที่ bond yield ถูก spike ไปนะครับ ทุกคนเทขายเนี่ยมันกลายเป็นว่าจำนวนเงินก้อนนี้เนี่ยที่มีเลเวลเลสูงมากเนี่ยมันอยู่ในตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยศึกหนักก็คือดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยจะเจอเกิดขึ้นหลังจากราคาน้ำมันลงนะครับ หลังจากเศรษฐกิจ recovery นะครับหลังจากนั้นเนี่ย bond yield เนี่ย โอเคแหละไอตัวยิวเนี่ยมันคงลงแหละนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าจำนวนการถือครองพันธบัตรเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ มันอาจจะ ถูกวิ่งไปหาพันธบัตรรัฐบาลในชาติอื่นๆบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเป็นอำนาจต่อรองทางการเมืองนะครับ โอเค บี โอ เจ เราก็รู้แล้วแหละว่าในระยะสั้นเนี่ยก็อ่อนค่านะครับ แต่ว่าเป็นการอ่อนค่าโดยที่มีนโยบายการเงินเนี่ยนะครับ ในการซื้อซื้อเยนเนี่ยกลับคืนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการท่องเที่ยวปลายปีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เคยเอาข้อมูลมาของญี่ปุ่นเนี่ยมาให้ดูในสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับสำหรับคนที่ short อ่า ยู เจ เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราคงไม่พินาศไปก่อนญี่ปุ่นหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขาเจอศึกหนักอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าประเทศที่มีระดับ จี ดี พี ติดหนึ่งในห้าของโลกครับ แล้วก็เป็นประเทศที่มีเงินสำรองมากอันดับต้นๆของโลก ที่เป็นอันดับสองของโลกเนี่ย นะครับ คงไม่พ่ายแพ้กับ การอ่อนค่าของค่าเงินหรอกนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นละกันนะครับ เราเขาไม่ได้ทำ policy ที่แบบเป็นเหมือนต้มยำกุ้งของเราในการ fix rate นะครับ fix อ่า market อะไรแบบเนี้ยนะครับ คือเขาเขาเขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้เขาก็คงต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ โอเค ยู เจ ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับเหมือนเดิม ก็ก็ถือว่าเก็บของถูกไปเรื่อยๆนะครับจริงๆผมก็ขาดทุนนะไอ้ ยู เจ เนี่ยนะครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะอ่อนค่าขนาดนี้หรอกทุนผมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเองนะตอนนี้ขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแต่ก็นิดหน่อยนะครับมันก็ ขาดทุนน้อยนะครับเมื่อเทียบกับตราสารอื่นๆเนาะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะไม่ถึงสิบนะประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ถือยาวๆอยู่แล้วผมถือยาวๆอยู่แล้วนะครับวันนี้พอร์ตก็ ถือไปเรื่อยๆนะครับก็จริงๆแล้วจุดล้างพอร์ตของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบประมาณตรงเนี้ยนะครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่ามาถึงจริงผมก็คงเพิ่มทุนนะครับแล้วก็น่าจะอัดเพิ่มไปเรื่อยๆนะเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ อ่าคิดว่าตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะ มีความเสี่ยงสูงเท่าตราสารอื่นๆนะครับ โอเคในเรื่องของเฟดกันบ้างนะครับเฟดเนี่ยก็จะมีบางสาขานะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ออกมาบอกว่าเขาจะไม่หยุดในการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจนกว่า core inflation จะลดลงนะครับแต่ว่าในเรื่องของ inflation เองเนี่ยนะครับก็พูดยากนะครับในถ้าเกิดว่าโดนผลักดันในเรื่องของประเด็นพลังงานกับอาหารอยู่เนี่ย ก็ก็ยังหนักหน่วงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า core inflation นี่ก็ต้องดูต่อไปนะครับดูต่อไปนะครับแต่ว่าก็ยังหนักหน่วงเหมือนเดิมนะครับแล้วโดยเฉพาะเนี่ยในประเด็นของเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าในกลุ่มนะครับในกลุ่มของฝั่ง ยู เอ อี นะครับนำโดยซาอุเนี่ย นะครับแล้วก็นำโดยตุรกี ตาซาอุเนี่ยนะครับแล้วก็ ในฝั่งของรัสเซีย นะครับ ก็มี เหมือนฮูฮัวกันหน่อยละกันนะครับในการร่วมมือระหว่างรัสเซียจีนซาอุอย่างเงี้ย นะครับร่วมมือกันในเรื่องของควบคุมราคาน้ำมันนะครับแล้วเราจะเห็นเลยว่าราคาน้ำมันเนี่ยนะครับก็กลุ่มพวกฝั่ง โอเปก เนี่ยมันก็ผลิตเยอะสุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดประกาศลดอัตราการผลิตไปนะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นมานะครับรัสเซียเนี่ยเขาก็ต้องคอเกมนี้ไว้นะครับอันนี้คือในมุมของยุทธศาสตร์ทั้งเรื่องของสงคราม นะครับเพราะว่าในสินค้าหลักที่รัสเซียเนี่ยสามารถต่อรองได้นะตอนนี้กับช่วงนี้เนี่ยเพื่อกดดันยุโรปกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือน้ำมัน ถ้าราคาน้ำมันลงเมื่อไหร่เนี่ยนะครับอำนาจต่อรองของรัสเซียจะหายไปทันทีนะเพราะว่าในเรื่องของสงครามเองเนี่ย มันตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กระทบหลักเนี่ยคือน้ำมันจากรัสเซียนะครับถ้าราคาน้ำมันลงปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า demand ทั่วโลกเนี่ยหรือว่าราคาทั่วโลกเนี่ยเงินเฟ้อมันก็ลดทุกอย่างลดนะครับนโยบายมันก็กลับฝั่งนะครับเศรษฐกิจฟื้นฟูคราวนี้เนี่ยรัสเซียจะเจอศึกหนักนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยรัสเซียลงทุนไปเยอะนะครับอันนี้ในพูดถึงในเรื่องของศึกสงครามนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียจะคุมราคาน้ำมันให้อยู่ในระดับสูงเนี่ยไปอีกระยะหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มพี่บิ๊กอย่างซาอุเองเนี่ยก็ร่วมด้วยกับรัสเซียและจีนนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ย ราคาน้ำมันเนี่ย ไม่ได้ขึ้นต่อแรงแล้วนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้ลงต่ออย่างรุนแรงนะครับจะไม่ถึง ยี่สิบสามสิบ นะครับแต่เป้าผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะนะครับก็อยากให้มันถึง นะแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับน้ำมันเนี่ยผมก็ short มาเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพิ่ง เพิ่งอ่าเก็บ cash flow ไปไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ น้ำมันก็ อัปเดตนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่ากลุ่ม อ่าไม่ว่าจะเป็นซาอุหรือรัสเซียเนี่ยคุมราคาน้ำมันอยู่นะครับ ก็สหรัฐเนี่ยล่าสุดก็โจไบเดนประกาศนะครับว่า อ่าเอาน้ำมันสำรองเนี่ยนะครับปล่อยให้กับในสหรัฐในการใช้จ่ายนะครับ เพื่อควบคุมราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็ควบคุมน้ำมันให้มันมีมากเพียงพอ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขาก็ปลด ไอตัวน้ำมันดิบที่อยู่ในคงคลังเนี่ยนะครับออกมาประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับออกมานิดเดียวนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาก็พยเขาก็ต้องโดนกดดันปลดขึ้นเรื่อยๆแหละนะครับแล้วก็เขาก็ไม่กล้าปลดเร็วด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเขาปลดกดปลดเร็วเนี่ยแล้วเราทำให้ราคาน้ำมันลงเนี่ย แต่ปรากฏมันลงไม่เยอะเนี่ยอำนาจต่อรองของสหรัฐเนี่ยจะหายไปทันทีนะครับเมื่อน้ำมันคงคลังหายหมดนะครับเขาจะต้องไปหาซื้อจากที่ใดที่หนึ่งเข้ามาแทนนะครับก็ในเรื่องของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังเผชิญศึกหนักของเรื่องเงินเฟ้ออยู่ และในอนาคตอันใกล้เนี่ย ผมเชื่อนะว่าจะเกิด การประท้วงเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาจากค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้น และการตกงานในตลาด มีมากขึ้นในอนาคตนะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยไม่ง่ายอย่างที่คิดแน่นอนนะครับ แล้วการเมือง recession โอ้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เนี่ยมันโถมเข้ามาในช่วงหลายปีนี้เลยนะครับ ก็เป็นศึกหนักของตลาดการเงินเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับในกลุ่มของ อ่าผู้จัดหากองทุนนะครับชื่อ BlackRock นะครับซึ่งเป็นผู้จัดหากองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ เขาก็บอกว่า เขาเนี่ยกำลังบอกว่า Treasury Bond สหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ใช่ Safe Haven ในอนาคตอีกต่อไปนะครับ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เป็น Safe Haven ที่ เป็นเป็นแบบ อันเดียวอีกต่อไปนะครับเพราะบอกว่ายังจะมีแบบทางเลือกอื่นหรือว่าอะไรอื่นเนี่ยนะครับเพราะเขาบอกว่า Treasury Bond เนี่ยมันไม่ได้มี value เท่าเดิมอีกแต่อีกอีกแล้วนะครับ เหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้วนะครับในเรื่องของการเสื่อมค่าของสกุลดอลลาร์บ้างนะครับ หรือว่าในการเสื่อมค่าของตัวบอลเองบ้างนะครับ หรืออาจจะมีการเกิด default เกิดขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกองกองทุน BlackRock ก็เลยออกมาพูดถึงประเด็นว่า เฮ้ย ต่อไปเนี่ย Treasury Bond อาจจะไม่ใช่ Safe Haven อีกต่อไปก็ได้นะครับ โอเค นะครับ ก็โดยสรุปรวมๆแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้อัปเดตข่าวกันเนาะนะครับ ก็จะมีหลายประเด็นเลยนะครับอ่าผมจะมาสรุปแต่ละประเด็นให้นะครับ ก็คือหน้าตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ที่มีในเรื่องของ อ่าความเชื่อมั่น แล้วว่า จี ดี พี เนี่ยที่คิดว่าไม่น่าจะออกมาดีนะครับ ก็คงอาจจะหนุนทองได้บ้างนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับ หรือว่าการเมืองโลกเนี่ยนะครับ อังกฤษก็เผชิญศึกหนักในเรื่องของการเมืองภายใน เศรษฐกิจภายในญี่ปุ่นเจอศึกหนักในเรื่องของค่าเงินอ่อนค่านะครับแล้วก็สหรัฐก็เผชิญศึกหนักในเรื่องของ inflation การขึ้นดอกเบี้ยรวมถึงภาวะน้ำมันนะครับแล้วก็ยังรวมถึงอ่า BlackRock เนี่ยนะครับก็ยัง discredit ของเรื่องของ Treasury Bond สหรัฐอีกนะครับแล้วรวมถึง recession ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งทุกอย่างรวมกันแล้วเนี่ยสรุปได้ว่าปีนี้เนี่ยมันไม่เหมือนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่ขึ้นดอกดอกเบี้ยเนี่ยแล้วทำให้ทองลงในระยะยาวนะครับเกมนี้เนี่ยยังมีเกมใหญ่รอสำหรับทองคำอยู่นะครับแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยทองคำจะได้เปรียบในหน้าเทรดเยอะกว่าดอลลาร์ นะครับแล้วจุดเปลี่ยนของครั้งนี้เนี่ยถามว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับในเรื่องของการเสื่อมค่าของเงินเงินดอลลาร์นะครับสิ่งที่เงินมันจะไหลกลับเนี่ยในช่วงแรกถ้าเกิดตลาด risky asset มันยังไม่น่าเชื่อถือพอเนี่ยนะครับมันจะไหลเข้าทองคำก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าทองคำเนี่ยเป็นตัวที่ยังไม่ตายไปจากตลาดแน่ๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยก็เข้ามาถึงระดับหนึ่งหกสองศูนย์ที่เป็นแนวรับนะครับรอบที่แล้วแหละนะครับถ้ารอบนี้เนี่ยลงมาตึกตึกตึกเนี่ยนะถ้าเราวาดนะนะครับลงมาตึกตึกตึกขึ้นไปเป็น W นะโอเคแล้วก็ลงมาอีกหน่อยนึงนะครับทิ้งหางแล้วก็เด้งขึ้นเนี่ยอ่ะในท่าจบเลยนะเพราะฉะนั้นหนึ่งหกสองศูนย์ตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นแนวรับสำคัญที่โอ้โหน่าสนใจมากนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมก็จะให้เข้าตรงหนึ่งหกสองศูนย์นี่แหละนะครับก็ตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ไป cut loss ที่หนึ่งพันหกร้อยนะครับจริงๆหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ก็พอนะ จะหกหนึ่งหกศูนย์ห้าดีกว่านะครับเอาชัวร์ๆนะครับไม้นี้เนี่ยเรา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 ไม่อยากพลาดโอกาสไปนะครับเราก็คิดว่าไม้นี้เนี่ย safe นะครับในเรื่องของทางเทคนิคเองก็ตามนะครับในเรื่องของอ่าหลายอย่างแล้วกันนะครับในเรื่องของเทคนิคก็สวยมากนะครับทำ pattern นะครับแล้วก็ในเรื่องของ indicator เองเนี่ยก็หนุนนะนะครับตัวนี้ถือว่าลงมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมบอกว่าระยะสั้นจะเอายังไงต่อเนี่ยนะครับก็คงเล่นกลยุทธ์นี้ไปนะครับก็คงเล่นขาซื้อเหมือนเดิมนะครับกำไรสามสิบห้านะครับขาดทุนก็สิบห้าเหรียญนะครับเลเวลเลทประมาณสองเท่านะครับเท่าเดิมนะครับก็ในรอบที่แล้วแพ้ไปเนี่ยไม่เป็นไรเพราะรอบก่อนเหมือนเราจะกำไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของ risk reward เนี่ยเราเก็บคุ้มอยู่แล้วนะครับการกำไรหนึ่งรอบของเราเนี่ยจะแพ้ได้สองรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่าไม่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 ได้น่าเป็นห่วงนะ week นี้เนี่ยเล่นง่ายกว่า week ที่แล้วนะ week ที่แล้วเนี่ยโมเมนตัมเป็นลงนะผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะลงลึกแค่ไหนคิดว่าน่าจะ rebound นะแต่ว่า rebound ไม่ได้สูงเท่าที่คิดแล้วกันนะครับก็แต่ใน week นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเจอ rebound ใหญ่เลยแหละนะครับอาจจะ rebound ใหญ่เลยนะครับก็เลยคิดว่าหนึ่งหกห้าห้าเนี่ยจะได้เจอนะครับแล้วน่าจะได้เก็บรอบระยะสั้นส่วนเล่นยาวเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงณตอนนี้นะครับว่าเฮ้ยเราได้ของครบแล้วเป็นไรไหมอะไรเงี้ยผมคิดว่าภาพนี้เนี่ยนะครับเราควรไปกังวลในช่วงของเดือน ธันวามกราดีกว่านะครับถ้าทองไม่มาตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องปรับ มาดูแล้วว่าเฮ้ยอะไรที่มันเกิดขึ้นในตลาดแล้วมันทำให้ทองคำไม่ขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าในเรื่องของภาพทองคำเนี่ยยังมีสิ่งสวยงามอยู่เกิดขึ้นอีกหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็ยังคิดไม่ออกว่าทองคำเนี่ยทำไมถึงยังลงได้ต่อนะครับหมายถึงว่าในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้านะนะครับเพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจโลก ก็คงจะย่ำแย่ขึ้นจ้างงานแย่ขึ้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของ อ่าการเมืองระหว่างประเทศการเมืองภายในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันน่าจะปะทุรุนแรงมากๆนะครับ โอเคดอลลาร์ก็แข็งค่านะครับไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับแต่ผมมองว่าดอลลาร์มีจุดที่แข็งค่าได้ถึงจุดหนึ่งนะครับก็คงไม่ได้แข็งแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับส่วนน้ำมันเองเนี่ยนะครับก็เริ่มปรับตัวลดลงมานะครับตอนนี้อยู่ที่แปดสิบสองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในระดับประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเนี่ยนะครับผมอาจจะต้องออกไปประมาณหนึ่ง หนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะผมว่ากำไรครึ่งหนึ่งนะครับแต่กำไรเยอะนะครับไอ้ตัวนี้กำไรเยอะนะครับเป้ามันกำไรเยอะมากนะครับ ดาวโจนส์เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็ณตอนนี้นะครับสำหรับกลยุทธ์ดาวโจนส์ก็เอ้ยตลาดหุ้นนะ เก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับรอวิกฤตทางการเงินนะครับอันนั้นคือโอกาสของเรานะครับโอกาสเดิมๆนะครับที่เรารอนะครับในเรื่องของ bond yield เนี่ยเราเห็นเลยว่า spike นะนะครับสิ่งที่ spike เนี่ยมันไม่ได้บอก อะไรอย่างอื่นเลยนอกจากตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยมันเทขาย Treasury Bond ออกไปนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกพยุงค่าเงินตัวเองเนี่ยมันต้องขาย Treasury Bond นะครับสุดท้ายแล้วสหรัฐตอนนี้โดนกดดันแน่นอนนะครับยิ่ง Treasury Bond พุ่งไปไกลเท่าไหร่เนี่ยนะครับสหรัฐจะเจอศึกหนัก มากๆเลยนะครับในการควบคุมราคายิวนะครับแล้วถ้าสุดท้ายแล้วไม่ได้มีคนกลับมาซื้อมากที่ควรเนี่ยนะครับดอลลาร์เนี่ยมีปัญหาในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ยู เจ ทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้วนะครับก็อ่อนค่าตาม ตามไปนะครับแต่ว่า ยู เจ เนี่ยนะครับวันนั้นเห็นมีเหมือนไม้ใหญ่นะครับเข้ามาในเรื่องของธนาคารกลางแน่เลยผมว่านะนะครับออกมาทุบไปประมาณสองเหรียญนะครับไม้เดียวนะครับก็ดูต่อไปนะครับแต่ผมมองว่าในเรื่องของค่าเงินเนี่ยเมื่อไหร่ถึงมีจุดเหวี่ยงสูงๆเนี่ยนะครับมันมักจะเป็นขาจบแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังขึ้นต่อนะนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมก็เฉยๆนะผมเฉยๆชิวๆนะครับแล้วก็ก็โอเคนะมีความสุขเวลาเย็นอ่อนนะนะครับก็เป็นการลงทุนที่สบายๆนะครับ โอเควันนี้ก็เดี๋ยวจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็สำหรับนักลงทุนเนี่ยนะครับที่อยากเปิดบัญชีซื้อขายนะครับกับออนไลน์กับทาง InterGOLD นะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ Line Official นะครับที่แอดมินเนี่ยน่าจะให้ไว้ใน ข้างล่างเนี่ยนะครับใส่ช่อง description ไว้เนี่ยนะครับก็คือช่องตรงอธิบายเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายลงเนาะนะครับก็กดไปนะครับจะมีการลิงก์ให้สมัครเปิดพอร์ตได้นะครับแล้วก็ขั้นตอนการซื้อขายทองคำแบบง่ายๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดอยากรู้อยากดูเนี่ยนะครับก็กดคลิก ที่ลิงก์ขวาบนได้เลยนะครับน่าจะขวาบนน่าจะตรงนี้นะนะครับได้เลย ก็สำหรับคนที่เทรดกับ InterGOLD เองเนี่ยนะครับก็จะมีการ สวิตอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็เป็น อ่าคนแฟร์ๆกันอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนหัวอกเดียวกันนะครับ แล้วก็มาอยู่ใน อ่ารั้วเดียวกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย